สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีเกมใหม่มาแนะนำครับ ตามข้างหน้าท่านเลยฮะ ชื่อเกม Master X Master ก็เป็นเกมของค่าย NCSOFT ครับผม ถ้าใครไม่รู้จักก็น่าจะรู้จักเกมนี้นะBlade and Soul นั่นนะครับ ของค่ายนั้นเลย เขาก็จะมีจริงๆ Master มันก็คือฮีโร่นั่นแหละ แต่เขาเรียกเป็น Master ก็จะเอาพวกตัวละครต่างๆในเกมของค่ายเขาอะเอามาทำเป็นแบบคล้ายๆเกม MOBA แล้วก็ผสม RPG แล้วก็เป็นเกมนี้นะฮะ เกิดเกมนี้ขึ้นมา ก็กลายเป็น Master X Master เกมเพิ่งเปิดนะครับ เพิ่งเปิด แล้วก็ลองเล่นแล้ว สนุกใช้ได้ แล้วก็มีรายละเอียดเยอะมาก มีโหมดในการเล่นเยอะมาก มีการหาของ มีการอัพ skill อัพเลเวล มีสร้างกิลด์ด้วยนะ แต่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเปิดอยู่ที่ยุโรปกับอเมริกา ping ก็มหาโหดครับ 200 กว่า เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ
25 pounds of punishment.
เขาก็ จะพูดอย่างเงี้ยตลอดเลยฮะ
Looking for a target.
ถ้าเกิดเราอยู่หน้าเนี้ย <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพูดอะไรนักหนา เดี๋ยวผมพาชมหน้าตาตัวเกมก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะ เพราะว่าคิดว่าคงไม่ได้เล่นเกมให้ดู แต่พาชมก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็คือรายละเอียดมันเยอะมากอะ่ะ อาจจะบอกไม่หมดอะ่ะ ก็เลยคิดว่าคงไม่ได้เล่นให้ดูหรอกคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า คงจะเป็น
Oh, this is going to be so fun! Oh, this is going to be so fun!
gameplay ให้ดูแต่ละโหมด
I can't wait.
อะไรประมาณนั้นนะฮะ เพราะอันนี้ก็คงจะใช้เวลานานพอสมควร เริ่มด้านซ้ายครับ ก็เป็นตัวละครของเรา เลเวล ชื่อครับ อันนี้เงินที่เขาใช้ในเกม Go ก็ได้มาจากการเล่นเกมนะครับ X-Coin ได้ทั้งเล่นเกมแล้วก็ซื้อ แต่ว่าถ้าเล่นเกมก็ได้ช้านิดนึงครับ ถ้าซื้อเลยก็ได้เร็วและเยอะด้วย อันนี้เป็น SOL ก็ได้ช้านิดนึงครับ แต่ก็คงไม่ได้เร็วมากไปกว่านี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับภารกิจของเรามั้ง ก็จะได้แบบของรางวัลฮะ ตัว Dispatch นี่ก็เอาไว้กดตอนเราจะเล่นเกมนะฮะ ข้างบนเป็น คล้ายๆกับล็อกอินมารับรางวัลแต่ละวันนะฮะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมต่างๆฮะ เป็นวันที่เลยว่าวันที่นี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง แต่ว่า เวลาคง ยึดกับประเทศเขาอะนะฮะ ก็ตามปกติ ตรงนี้จะเป็นแบบ กิจกรรมต่างๆครับ ผมทำครบไปแล้วก็จะได้ของรางวัลไปเรื่อยๆฮะ จนสุดนี่ แต่ว่า จะมีอีกพรุ่งนี้หรือเปล่ายังไม่มั่นใจฮะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับสมาชิก ไม่ใช่คล้ายๆหรอกสมาชิกนั่นแหละ ถ้าใครเป็นสมาชิกก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวมาดูกันในทีว่าสมาชิกมันคืออะไร ผมมีภารกิจที่ทำค้างไว้ด้วยแหละ ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแชท เริ่มจากตรงนี้เลยครับ โปรไฟล์ เขาก็จะมี Arena Record ตอนที่เราเล่นนะฮะ Arena มี Challenge อะไรบ้างนะครับ ตามนี้ มี Title ก็เป็นพอกดหน้ากด Title ขึ้นมาเขาจะเข้ามาคล้ายๆกับ ห้องของ RPG ครับ เหมือนเกม RPG อ่ะ ถ้าใครเล่นเกม RPG น่าจะนึกภาพออก จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ก็ตรง Title นี้เราเลือกอะไรก็ได้ แต่ผมไม่มั่นใจและจำไม่ได้ครับ ว่าปลดล็อกตอนเลเวลเท่าไหร่ แต่จะมี buff ด้วยครับ ข้างหลังจะมี2ช่องฮะ ก็จะมี buff ตัวอื่นยังไม่ได้ปลดล็อกครับ ผมปลดล็อก buff ตัวนี้ตัวเดียวก็คือ Crit Strike Chance บวก2ประมาณนี้ ไหนๆเข้ามาดูในนี้แล้วก็มันก็จะเป็นคล้ายๆเกม RPG ทั่วไปอะครับ มีเข้าไปหา NPC ต่างๆ อะไรพวกนี้ฮะ แต่ละตัว กิล ซื้อของ อะไรอย่างนี้นะ ก็เดินไปเลยครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ทุกคนก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนจะเข้าไปเล่น เหมือนตรงนี้เป็นจุดหลักมั้ง แล้วก็เราก็จะเดินไปในจุดต่างๆ เพิ่มได้อีก มีให้ซื้อของซื้ออะไร มี กล่องเก็บของส่วนตัว
Sharp edge,
กระเป๋าครับกระเป๋า
sharp mind.
ผมดูโปรไฟล์แล้วเนาะ แล้วก็เป็น mission ต่อเลย เกือบจะลืมละ ภารกิจ mission ก็คือภารกิจนั่นเอง ก็มีทุกวัน
Let's bring this temperature down a bit.
ครับ ทุกอาทิตย์ แล้วก็ทุกเดือน แต่ละเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ของรางวัลก็ได้ตามนั้น ขอบอกอีกทีนะครับ ลืมบอกสิไม่ได้ขอบอกอีกที เกมนี้ฟรีนะครับ เกมฟรี เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครอยากเล่น หรือเข้าไปที่ www.playmxm.com นะฮะ เข้าไปสมัครสมาชิกแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งเล่นได้เลยครับ เป็นเกมฟรี แต่ปิงเยอะนิดนึงนะครับ ขอบอกก่อน ยุโรปยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับว่าเท่าไหร่ แต่อเมริกานี่ 200 เกือบ 300 ครับปิง แต่เล่นได้ครับ เล่นได้ ก็อาจจะโดนว่านิดนึงฮะ ถ้าใครเล่นไม่ดีหรือฆ่าใครไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ก็โดนบ่นตามภาษาพวก ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ไม่อยากใช้คำว่าเกรียนอ่ะ มันก็มีทุกที่อ่ะ
25 pounds of punishment.
ถัดมาครับเป็นหน้า Master ครับ
25 pounds of punishment.
หรือกด P ที่คีย์บอร์ด เขาก็
Looking for a target.
เริ่มเกมมาเริ่มแรกๆเนี่ย เขาก็จะมี Master ให้แบบไม่กี่ตัว 4-5 ตัวครับผม ถ้าผมจำไม่ผิด เสร็จแล้วเราก็สามารถซื้อเพิ่มได้ คือเล่นไปสักพักเดี๋ยวก็มีเงินซื้อเองครับ ไม่ต้องห่วง หรือใครอยากได้เร็วก็ไปซื้อ X Coin ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึง
To the sin.
ซื้อ Master ใช้เงินตัวนี้ครับ หรือไม่ก็ X Coin
This is going to be so.
เงินตัวนี้ที่ บอกครับ
This is going to be so. 25 pounds of punishment.
SOL ได้มาจากการเล่นเกม ก็ได้
Looking for a target.
ช้านิดนึงครับ แต่ก็ไม่ได้แบบช้ามากจนแบบยากเกินไปที่จะซื้อไม่ได้เลย เก็บเงินซื้อไม่ได้เลยอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ก็ได้อยู่ครับ ก็ค่อยเล่นไปก็เก็บได้ เดี๋ยวก็ได้
25 pounds of punishment.
Master เยอะๆเองครับ
Looking for a target.
ในหน้า Master เดี๋ยวผมขอเลือกตัวผมก่อนนะ ก็จะมีราย ละเอียดบอกค่าสถานะต่างๆฮะ
25 pounds of punishment.
ตามนี้เลย
Looking for a target.
มี skin ครับ เป็นปกติเนาะของเกมทั่วๆไปสมัยนี้ มีอาวุธ อาวุธก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าจะเอาอาวุธแบบไหน คืออาวุธเนี่ยมันเหมือนกับเป็นหลักตายตัว แต่ว่าจะปลีกย่อยไปอีกทีว่าอันนี้ของผมเป็นปืนนะครับ สมมุติให้ดูนะฮะ ยกตัวอย่างให้ดูว่าตัวละครนี้ จะเอา damage หรือจะเอาไกล หรือจะเอาแบบตัว skill แบบ speed อะไรเงี้ยครับ ก็เลือกได้หมดเลย แล้วก็อัปเกรดได้ด้วย อันนี้ผมอัพไปสุดแล้วนะครับ มันก็จะเพิ่ม damage
Why do they always run?
มาถึง skill ครับ skill
Why do they always run?
ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ที่ผมเลื่อนให้ดูเนี่ย มีทั้งหมด 4 skill แล้วก็นี้เป็น Ultimate แล้วก็ skill ติดตัวครับ ฝั่งนี้เราเลือกได้แค่ 2 skill นะครับ จะเอามาใช้ คือแล้วแต่ชอบเลยครับ ใครชอบ skill ไหนก็เอา skill นั้นมาใช้ แล้วก็อัปเกรดได้ครับ โดยใช้ทองในการอัปเกรดนี่นะฮะ อัปเกรด แล้วก็ตรงนี้ข้างบนนะครับ เป็นวิดีโอ ให้ดูว่า skill แต่ละอย่างเนี่ยใช้ยังไง มันมีหน้าตาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะ ดูได้หมดเลยครับ skill ที่มีอยู่ แล้วก็รายละเอียดตัวละครครับ ตรงนี้ skill ไปแล้ว มาถึงเป็น story ของตัวละครนั้นๆนะฮะ node ครับ node ก็จะคล้ายๆกับ เพิ่มความสามารถของตัวละครนั้นๆนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะจัดการนะฮะ เราจะเอา
Looking for a target.
ตัว node นี้มาใส่ มันก็จะเพิ่ม แล้วก็มันก็จะแบบคล้ายๆกับต้อง match กับตัวละครนั้นด้วย node เราสามารถสร้างเพิ่มได้ด้วยนะฮะ 1 2 อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็ซื้อเพิ่ม เป็นเพจเพิ่มครับ เพราะตอนนี้มีแค่ 1 2 เฉยๆนะฮะ แค่นั้นเอง เราก็เลือก แต่ผมยังไม่ได้ลองสลับนะครับว่า node 1 กับ node 2 master จะแยกกันไหม ผมก็ยังไม่ได้บอกอีกแหละ เพราะ master เนี่ย เข้าไปเล่นเกมเนี่ย ก็จะมี master 2 ตัว เราสลับตัวละครได้ครับ
People, come on everyone, hold still.
แต่ node เนี่ย ถ้าสมมุติเรา fix ไว้ที่ตัว
People, gather round.
อันหนึ่ง ผมเรียก node 1แล้วกันนะ
Listen up,
ครับตามนี้
I need a candid shot.
25 pounds of punishment.
อีกตัวละครหนึ่งมันก็จะมีเหมือนกันเลยครับ เด๊ะๆเลย
Looking for a target.
Is that your best expression?
แต่ถ้าสร้าง node ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วเลือกอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับว่าจะ แยกกันไหม
Come on everyone, hold still.
เพราะมันก็ต้อง match กัน อันนี้เห็นไหมฮะ 85% แต่ ตัวละครนี้ มีผล 100%
People, gather round.
อย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกมา
Listen up, I need a candid shot.
node ก็ซื้อได้ครับ แล้วก็ มีภารกิจให้ทำก็ได้มาเหมือนกัน
People, gather round.
หาไม่ยากครับ
Come on everyone,
แล้วก็ ไม่แพงด้วย
hold still. Come on everyone,
ถัดมาเป็น Support Kit ครับ
hold still.
ก็จะเป็นเพิ่มความสามารถให้ กับตัวละครอีกทีหนึ่งในด้าน Support นั่นแหละ
Is that your best expression?
ผมก็เล่นแค่ 2 ตัวนี้นะครับ
Is that your best expression?
สลับตัวละครได้นะฮะ อย่าลืม โอเค หน้าตัวละครไปแล้วนะฮะ มาถึงหน้า อันนี้เป็นเพื่อนครับ แล้วก็เป็นกิล เกมนี้สร้างกิลได้ด้วยอ่ะ ก็ RPG นั่นแหละ ผสมกับ MOBA เดี๋ยวนี้มีอะไรผสมกันหมดเลยเนาะ แบบให้มันแปลกใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ซ้ำซากจำเจเหมือนเดิมๆ ถัดมาเป็น สัมภาระ กระเป๋านั่นเอง ก็จะมี node มี item แบบทั่วไป มี material นะครับ ผมขอเรียงนิดนึง แล้วก็สามารถเพิ่มกระเป๋าได้ด้วย อย่างเงี้ยฮะ เสียตังค์โดยใช้ทองในการเพิ่ม ถัดมาก็เป็น store ครับ ขายของนั่นเองสำหรับเกมฟรีก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะ เริ่มที่ X-Coin คือตัวนี้ครับ การจะได้มาในเกมก็ได้ช้าเหมือนกันครับ แต่ถ้าใครอยากได้เร็วก็ซื้อเอาเลยฮะ ตรงนี้ราคาตามที่เห็นครับ ไอเทมแนะนำสมาชิกครับ เกมนี้ก็มีสมาชิก เป็นใช้ Xcoin ซื้อก็ได้ครับ หรือจะซื้อโดยตรงเลยก็ได้ สิทธิประโยชน์ก็ตามนี้ครับ ได้ตามนี้เลย มี skin ให้นิดหน่อยฮะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าถ้าซื้อเลยราคาเท่าไหร่ นี่ครับ ราคาตามนี้เลยฮะ อันนี้เป็น Master เราคลิกได้ 2 ที่นะครับ ก็ซื้อผ่าน Xcoin หรือใช้ SOL ซื้อก็ได้ครับ แล้วก็มีค่าสนามต่างๆ แล้วก็พรีวิวดูตัวละคร ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยหน้านี้นะฮะ สมมุติ เขาก็จะถามว่าพรีวิวไหม ตัวละครมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ ถัดมาเป็น skin ครับของตัวละครต่างๆนะฮะ ยังไงก็ต้องมีเนาะเกมสมัยนี้ยุคนี้ Bundle ครับ ใช้ Xcoin ซื้อก็เป็นเซตของ Master ต่างๆฮะ ก็อาจจะถูกกว่าซื้อ Master แต่ละตัวโดยตรงฮะ ถัดมาเป็นไอเทมต่างๆ โดยใช้ Xcoin ซื้อครับ
Everyone laughs until they're a dancing sheep.
สุดท้ายผมไม่มีให้ดูนะ เป็น additional features ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไร แต่คงจะเป็นเรื่องการซื้อของจ่ายตังค์ซื้อของอะไรประมาณนั้นนะ store ไปแล้วครับ มาดูอันนี้ก็จะเป็นเราสามารถ craft ของได้ครับ ก็อันนี้เป็นโทเค็นฮะ ของไม่มี craft ให้ดูนะครับ ก็ดูไปแค่นี้ก่อนละกัน มี Middle Exchange ก็ใช้ตัวนี้นะครับในการเขาเรียกว่าอะไร Battlefield Middle ในการซื้อแล้วก็อีกอันนึงผมยังไม่ได้เลย ไม่รู้หาจากไหนเหมือนกัน แต่หลักๆก็จะเป็น Battlefield Middle ซื้อของในนี้ครับ ได้ไม่ยากครับ เข้าไปเล่นในเกมก็ได้เยอะด้วยเหมือนกัน แล้วก็โหนดก็ใช้ตัวนี้ซื้อได้เหมือนกันครับ เพราะว่าตัวโหนดนี้มี Legendary ด้วย สีส้มฮะ ก็จะแพงนิดนึง แต่ค่าสถานะต่างๆก็จะ สูงขึ้นกว่าพวกแรอะไรเงี้ยครับ อันนี้เป็นโหนดอีกหนึ่งอัน ก็จะประมาณนี้ครับ อีกอันนึง Material Exchange สมมุติว่าเรามีไอเทมเหลือกินเหลือใช้ เราก็มาแลกได้ครับ เป็นเลเวล หรือ อยากจะอัพให้มันเป็นอีกอันหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ผู้เซิร์ฟเวอร์ใช้เหลือกินเหลือใช้ <laughs> หมดแล้วนะฮะ ถัดมาเป็นเมลครับ ก็ ติดต่อสื่อสารหรือไม่ก็เป็นพวก ทางระบบแจ้งมารับของอะไรพวกนี้ครับ อันนี้เป็นการแนะนำเบื้องต้นของ การเล่น ของเกม
Looking for a target.
เมนูต่างๆ อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มี option เอาไว้ปรับแต่งค่าต่างๆ แล้วก็ออกเกม หมดยังเอ่ย โอเค ทีนี้ผมจะกดโหมดในการเล่นให้ดูนิดนึงนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่เล่นให้ดูนะครับ ย้ำอีกทีนึงก็จะพาชม ในตัวเกม แล้วก็โหมดต่างๆนิดนึง เพราะว่าไม่อยากให้เกมมันยาวไม่ให้อยากให้คลิปมันยาวไป ส่วน gameplay เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกรอบนึง แล้วก็ จะตัดเป็นส่วนๆครับ gameplay โหมดนี้ gameplay โหมดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับว่ากันไป กดมา Dispatch นะครับ ก็จะเข้ามาที่ Lobby จะมี Arena กับ Stage Arena ก็จะเป็นคล้ายๆกับสู้กัน ก็คือ MOBA นั่นเอง จะมีโหมด 3-3 กับ โหมด 5-5 3-3 นี้ก็จะแคบๆนิดนึงอะผมว่านะ แผนที่มันเล็กไปนิดนึง แต่ 5-5 ก็คือมี 3 เลน คล้ายๆ MOBA ทั่วๆไปนี่แหละ Stage สามารถเลือกความยากง่ายได้ แล้วก็เป็นคล้ายๆกับ Co-op ลุยไปด้วยกันอะไรครับ ตี monster
I don't even need
ได้ของได้เลเวลอะไรพวกนี้ฮะ ตามความยากง่าย
Looking for a
อันนี้ก็เป็น Tutorial นะฮะ อันนี้ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ถึงเวลาเปิดของเขา อันนี้เป็น Training โอเค พาชมอะไรอีกดี คนเล่นก็เยอะนะฮะ มีกล่องเก็บของด้วยนะ
Welcome to the warehouse.
อุ้ยผิด สามารถขยายกล่องเก็บของได้ มันก็ RPG ดีๆนี่เอง MMORPG เลยแหละ บวกกับ MOBA เขาก็เอามาผสมกันได้ เกมก็สนุกดีนะ ผมว่ามันมีโหมดให้เล่นเยอะไง แล้วก็มีอะไรให้ทำเยอะ เมนูต่างๆ รายละเอียดต่างๆ นี่ปลีกย่อยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
25 pounds.
Master นี่แต่ละตัวก็
25 pounds of punishment.
น่าเล่นครับ แล้วก็ผมเองก็ยังไม่ได้เล่นครบทุกตัวเลยอะเล่นแค่ 2 ตัวเพราะว่า
Looking for a target.
เอาให้ถนัดก่อนอะแล้วเพื่อจะได้เข้าไปเล่นว่ามันเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย ก็มีแบบโดนบ่นโดนว่าบ้างเพราะว่าปิงเราก็เยอะเนาะ แรกๆก็เลเวลน้อยๆก็ เกมง่ายอยู่หรอก แต่พอเลเวลเยอะๆขึ้นเนี่ย รู้สึกว่าก็มีแต่พวกเก่งๆกัน บางทีเรา
25 pounds of punishment.
เข้าไปแล้วฆ่าใครไม่ได้เลย
Looking for a target.
หรือแบบ ตายเยอะจังเลย ก็มีพวกแบบมาว่าอะไรพวกนี้ฮะ มีทุกเกมหรอมั้ง ผมโคตรเบื่อเลยไอ้คนพวกเนี้ยไม่เข้าใจเหมือนกัน ตัวเองเล่นเก่งตายห่าละ ต้องมีทีมแบบดีๆนะ รู้ใจกันก็เล่นง่าย อย่างอื่น ตรงนี้เป็นแชทครับ ลืมบอก
Why do they always
ตรงอื่นผมขอดูอีกนิดนึงนะว่ามีอะไรไหม
25 pounds of punishment.
ข้างบนเป็นเพลงครับ เราสามารถไปเลือกเพลงแบบ
For a target.
เล่นได้
25 pounds of punishment.
ชอบเพลงไหน แต่ก็ใช้ X-Coin ซื้อครับ
Looking for a target.
แพงเหมือนกัน master หลักนะครับที่ผมเดินเล่นอยู่เนี่ย ส่วน master รองที่เราเอาไว้สลับตัวเนี่ย ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งพาชมแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยววิดีโอจะยาวไป 20 นาทีละ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณ ที่ติดตามชม
Come on, little one.
ครับ
Hold still.
หากผิดพลาดยังไง พูดผิดยังไง หรือติดขัดยังไงอะไรเงี้ย ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ